名前は Attilio Regolo。サディア帝国所属のカピターニ・ロマーニ級駆逐艦だよ。艦船と指揮官の関係って物語のお姫様と騎士様に近いと思わない？艦船が騎士様、指揮官がお姫様だっていう子もいるけど。
อ่ะฮัลโหลโหลสวัสดีท่านผู้การทุกท่านด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Rolizami นะฮะ แล้วก็ขอต้อนรับกลับสู่เกม Azurlane กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับ Warship History Review ประจำคลิปนี้เรือลำนั้นก็คือกระต่ายน้อยสุดซิ่งจากแดนพาสต้าและพิซซ่านะครับ RN Attilio Regolo นั่นเองนะครับ น้องเนี่ยเป็นเรือระดับ super rare เนาะที่อยู่ในกิจกรรม Reflection of the Oasis นะครับที่ดำเนินอยู่ณวันที่ผมอัดคลิปเลยก็คือวันที่ 5 กรกฎาคม ซึ่งจะไปหมดวันที่ 15 กรกฎาคมนะครับ ก็เหลือเวลาอีก1อาทิตย์เนาะหลังจากคลิปนี้ปล่อยนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็อยากจะมารีวิวความเก่งของน้องสักหน่อยละกันนะครับ เพื่อให้ท่านผู้การหลายๆท่านที่อาจจะ ยังสงสัยว่าสรุปแล้วเนี่ยเรือลำนี้มันเก่งจริง ๆ หรือเปล่า หรือว่าจะเป็นแค่แรงโมนะครับ แล้วท่านก็อาจจะได้รู้จักกับเรือลำนี้มากขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็อาจจะหลงระเริงในความน่ารักของน้องมากขึ้นด้วยนะครับ เอาล่ะนะครับ น้องจะเก่งมากน้อยแค่ไหนก็อย่ารอช้าครับผมกดไลค์แล้วไปรับชมกันดีกว่าครับ เอาละครับก่อนที่เราจะไปดูความสามารถของน้องในเกมนะครับ เรามาทำความรู้จักกับเรือลำนี้หรือน้องให้มากขึ้นกันก่อนดีกว่านะครับ ซึ่งผมจะพูดแบบคร่าวๆแล้วกันเนาะถ้าใครอยากจะอ่านแบบเต็มๆนะครับ ก็ให้ติดตามรอในแฟนเพจนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ประวัติให้ทีหลังแล้วอีกช่องทางนึงก็คือรอลิงก์ใต้ description คลิปนี้ได้เหมือนเดิม ก็เรือพิฆาต Attilio Regolo นะครับ เป็นหนึ่งในเรือชั้น Capitani Romani Class Destroyer นะครับหรือ Large Destroyer หรือ Cruiser ซึ่ง Regolo เนี่ยเป็นเรือลำแรกที่ถูกสร้างเสร็จนะครับจึงได้ตำแหน่งของพี่สาวคนโตไปนั่นเองนะครับและก็มีพี่น้องร่วมคลาสอีกทั้งหมด 3 ลำและหนึ่งในนั้นก็คือปอมเปโอเมกโนที่อยู่ในเกมแล้วนั่นเอง ซึ่งจุดประสงค์ของการสร้างเรือคลาสนี้ขึ้นมา ก็คือทางริเกียมารีนาหรืออิตาลีเนวีเนี่ยต้องการที่จะสร้างเรือพิฆาตลำใหม่นะครับเพื่อมาต่อกรกับภัยคุกคามลำใหม่จากแดนขนมปังหรือฝรั่งเศสนะครับอย่างเรือฟานทักซี่คลาสหรือว่าจะเป็นโมกดอคลาสนั่นเอง แต่เดิมเนี่ยเรือในคลาสนี้นะครับมีวางแผนสร้างไว้ทั้งหมด 12 ลำนะครับแต่ทรัพยากรบวกกับการขาดแคลนกำลังคนของทัพเรือในช่วงนั้นก็ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ จึงได้สั่งสร้างจนแล้วเสร็จเรือคลาสนี้ออกมาเพียงแค่ 4 ลำเท่านั้นนะครับประกอบด้วยครับ 1 Attilio Regolo 2 Giulio Germanico 3 Pompeo Magno แล้วก็น้องเล็กสุดนะครับซาฟิปิโอเน่แอฟริกาโนนะครับโดยเริ่มวางกระดูกงูของ Attilio Regolo ตั้งแต่วันที่ 29 กันยายนปี 1939 แล้วก็ปล่อยลงน้ำเมื่อวันที่ 28 สิงหาคมปี 1940 แล้วก็ใช้เวลาสร้างจนแล้วเสร็จเนี่ยในวันที่ 15 พฤษภาคมปี 1942 รวมๆแล้วก็เกือบ3 ปีเลยนะสร้างเรือลำนี้ โดยสเปคของตัวเรือแบบคร่าวๆนะครับก็จะประกอบไปด้วยในส่วนของอำนาจการทำลายล้างจากตัวเรือหรือว่า Fire Power เนี่ยก็จะมาจาก 1 ครับ ปืนหลักขนาด 135 มิลลิเมตร L45 รุ่นโอโตอัลซาโดนะครับโมเดล 1938 หรือ 1938 นั่นเอง เป็นป้อมปืนแบบแฝด2นะครับจำนวน 4 แท่น 8 กระบอก ก็ปืน 135 ลูกแซฟที่เรารู้จักกันนั่นแหละ 2 ครับผมแท่นปล่อยตอร์ปิโดขนาด 533 มิลลิเมตรเป็นแบบท่อแฝด4จำนวน 2 แท่นนะครับปล่อยต่อทั้งหมด 8 ลูก 3 ครับผมปืนต่อต้านอากาศยานขนาดกลางนะครับ37 มิลลิเมตร L54 รุ่นเบรดด้าแบบแท่นเดี่ยวนะครับทั้งหมด 8 แท่น 8 กระบอก แล้วก็สุดท้ายครับผมปืนต่อต้านอากาศยานขนาดเล็กนะครับ 20 มิลลิเมตร L70 แบบป้อมแฝด2จำนวน 4 แท่นยิง แล้วก็ในส่วนของตัวเรือเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยนะครับระวางขับน้ำของเรือลำนี้ในขณะบรรทุกเต็มที่อยู่ที่ 5,035 เมตริกตัน ความยาวตลอดลำเรืออยู่ที่ 142.2 เมตรนะครับความกว้าง 14.4 เมตร ตัวเรือกินน้ำลึก 4.9 เมตร ก็ระวางขับน้ำเล็กขนาดนี้เนี่ยก็ได้ขุมกำลังขับเคลื่อนมาจาก Thornycroft Boiler นะครับจำนวน 4 หม้อนะครับที่จะมอบแรงม้าระดับเรือ Heavy Cruiser 110,000 แรงม้าเลย แล้วก็น้องเนี่ยสามารถทำความเร็วได้สูงสุดอยู่ที่ 40 นอตหรือว่า 74 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับก็เรียกได้ว่าน้องเนี่ยสามารถวิ่งไล่ตามพี่ๆเรือพิฆาตหรือว่าพี่ๆเรือลาดตระเวนเบาลาดตระเวนหนักของศัตรูได้ทันในพริบตาเลย <laughs> ด้วยความเร็วระดับนี้ซึ่งจริงๆก็ไปไม่ค่อยถึงเท่าไหร่นะครับเพราะว่าทะเลมันก็ไม่ได้สงบตลอดเวลานะครับน้อง Attilio Regolo ได้ทำหน้าที่รับใช้ชาตินะครับของตนเองตั้งแต่เมื่อวันที่ 14 พฤษภาคมปี 1942 จนกระทั่งสงครามโลกครั้งที่ 2 ได้จบลงน้องได้ถูกส่งให้กับกองทัพเรือฝรั่งเศสนะครับได้เข้าประจำการใช้งานทดแทนเรือที่ถูกอิตาลีเนวีหรือลีเกียมาเรนาเนี่ยจมไปนะครับตั้งแต่วันที่ 31 กรกฎาคมปี 1948 แล้วก็ได้รับการเปลี่ยนชื่อเป็น
ชาโตเรอโนล
รหัสตัวเรือ D606 นะครับแล้วก็ได้รับการปรับปรุงตัวเรือให้ทันสมัยมากขึ้นติดเรดาร์เปลี่ยนปืนหนักเปลี่ยนตอร์ปิโดเปลี่ยน anti-air ในเวลาต่อมานั่นเองสุดท้ายท้ายสุดนะครับน้องได้ถูกปลดประจำการจากกองทัพเรือฝรั่งเศสในปี 1961 และก็ได้วินิจฉัยนะครับแล้วก็ได้ถูกยุบจำหน่ายขายเป็นเศษเหล็กในปี 1979 ต่อมานะครับก็ปิดตำนานเรือพิฆาตลำน้อยๆลำหนึ่งนะครับลงอย่างสงบนั่นเอง ก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับประวัติของน้องนะครับเอาละทีนี้เรามาดูความสามารถในเกม Azurlane ของน้องกันบ้างดีกว่า ก็น้องเป็นเรือพิฆาตเนาะก็เอาจริงๆในเกมเราให้เป็น Large Destroyer ถ้ากดเข้าไปดูก็จะเขียนเลยว่า Capitani Romani Large Destroyer นะครับก็ผมจะอิงตามในเกมแล้วกันเนาะไม่ว่ากันนะครับค่าแซงผลปืนหลักครับผมจะอยู่ที่ 130% ติดได้เฉพาะปืนหลักของ Destroyer เท่านั้นนะครับมีทั้งหมด 2 แท่นนะก็ให้มาสูงนะปืนหลักแซงผลสูงมากๆในบรรดา Destroyer ช่องที่ 2 ครับผมจะเป็น Torpedo นะครับ Surface Torpedo แซงผลอยู่ที่ 125% นะครับมี 1 แท่นแล้วก็มี Preload แล้วก็ช่องที่ 3 ครับผมเป็นปืนต่อต้านอากาศยาน Anti Air Gun แซงผลสูงมากครับอยู่ที่ 135% นะครับมี 1 แท่นแล้วก็สามารถหาน้องได้จากตู้ Limited Event Reflection of the Oasis เวลาสร้าง 32 นาที rate 2% ซึ่งกิจกรรมจะหมดลงภายในวันที่ 15 กรกฎาคมปี 2566 นี้นะครับ ก็ใครที่กำลังหาอยู่ก็สู้ๆครับผมเป็นกำลังใจให้เนาะ status ของ Regolo นะครับ HP ครับให้มาทั้งหมด 2,871 หน่วย HP สูงมากนะครับ ค่า Firepower ครับ 128 ก็กลางค่อนไปทางสูงนะครับ ค่า Anti Air ครับ 164 ครับ ให้มาถึงค่าแซงผลเยอะ 135 แต่ Anti Air มีให้ 164 ซึ่งเอาลำอื่นมา buff ช่วยได้นิดนึง ค่า anti-sub ครับหรือว่าค่าต่อต้านเรือดำน้ำนะครับ 210 หน่วยก็ถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับเกราะ light ครับผมเกราะเบานั่นเอง แล้วก็ค่าตอร์ปิโดครับ 339 ก็ไม่ได้สูงอะไรสู้ญี่ปุ่นไม่ได้นะครับ ไม่ใช่หลัก 500 แล้วก็ไม่ได้น้อยเหมือนฝรั่งเศสหลัก 200 นะครับ ก็อยู่ในเกณฑ์กลางๆเนาะค่า luck ครับผม 63 ลำนี้ดวงกลางๆเนาะเคยโดนตอร์ปิโดมาด้วยนะครับ เลยดวงแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ speed ครับจี๊ดจ๊าดมากๆครับ 51 หน่วย อย่างที่บอกครับ ลำนี้เครื่องยนต์ระดับ Heavy Cruiser ครับ แต่อยู่ใน Destroyer นะครับ ความเร็วก็นั่นแหละครับ 110,000 แรงม้านะครับ ความเร็ว 51 นะครับ ถ้าเอาไปใช้แบบใช้ลำเดียวนะปืดป๊าดปืดป๊าดเหมือนฝรั่งเศสแน่นอนครับ เผลอๆเร็วกว่า ค่า reload ครับ 210 หน่วยให้มาสูงนะ ค่า reload สูงมากนะครับ แล้วก็ค่าหลบหลีก 219 หน่วย ก็ถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่กลางๆนะครับ มี Destroyer ที่หลบดีกว่านี้อย่างฝรั่งเศสหลบ 300 อ่ะ ญี่ปุ่นก็ได้หลบประมาณ 270 240 ถึง 270 นะครับลำนี้ให้มากลางๆ 219 หน่วยนะครับ ค่าความแม่นยำ 225 หน่วยนะครับ ก็ค่าแม่นเรือกองหน้าแม่นกันทุกลำอยู่แล้วครับ ใช้น้ำมัน 10 หน่วยนะครับ ก็ลำนี้เป็น super rare ไม่ประหยัดน้ำมันเท่าไหร่ ก็น้องจะเด่นเรื่องของปืนหลักนะครับ ถ้าจะเน้น damage จริงๆ ก็เน้นจากปืนหลักแล้วก็ reload เนาะมันจะควบกันปืนหลักแซงผลสูงค่า firepower สูง reload ก็สูงตาม แล้วก็ความเร็วนะครับลำนี้ความเร็วมอบความเร็วให้คุณแบบจี๊ดจ๊าดถึงใจมากๆนะครับ ถ้าคุมมือนะ แต่เล่น auto ก็จี๊ดได้เหมือนกัน ก็เรือลำนี้นะครับ เมื่อปลด limit break เต็มนะครับ ก็จะได้รับ buff ลดจำนวนครั้งในการติดท่ายิงเต็มกำลังหรือว่า ลดจำนวน AOA ลง 50% หรือครึ่งหนึ่งด้วยนะเอาล่ะครับทีนี้เรามาดูกันดีกว่าครับว่าน้องมี skill อะไรบ้างนะครับแล้วก็ทำอะไรได้บ้างเนาะก็ขอเริ่มที่ skill แรกเลยแล้วกันนะครับเป็น skill สีแดงนะครับเขาบอกไว้ว่าเมื่อยิงปืนหลักนะครับจะสุ่มโยนกระต่ายสีขาวและสีดำช่วยสร้าง damage เสริมนะครับก็กระต่ายตัวนี้จะ damage อยู่ที่ 35 หน่วยแซงผล 100 100 100 กับทุกเกราะนั่นเองนะครับแล้วก็กระต่ายสีขาวเนี่ยจะแรงขึ้นตามค่าตอร์ปิโดแล้วก็สีดำเนี่ยจะแรงขึ้นตามค่าปืนใหญ่ด้วยแล้วก็ส่วนที่2ครับเมื่อโยนกระต่าย2สีเนี้ยจนครบทุกๆ16 ครั้งนะครับแล้วก็จะโยนกระต่ายดูกออกไปนะครับหรือกระต่ายยุกออกไปกระต่าย monochrome ออกไปทันทีนะครับซึ่ง damage ของกระต่ายดูกตัวนี้นะครับจะอยู่ที่120 หน่วยแซงผล 100 100 100 ซึ่งมันแรงมากๆนะครับกับทุกเกราะเช่นกันโดยถ้าอยากให้ skill นี้แซงผลได้มีประสิทธิภาพสูงที่สุดนะครับจะต้องติดปืนหลักที่ reload เร็วๆนะครับซึ่งเดี๋ยวเรามาคุยกันในเรื่องของเกียร์แนะนำอีกทีแล้วกันเนาะก็ skill ที่2ครับผมเป็น skill สีฟ้านะครับเขาบอกไว้ว่า Attilio Regolo นะครับจะเพิ่มค่าปืนใหญ่และก็ค่าหลบหลีกขึ้นอีก 10% อันนี้ไม่มีอะไร buff ตัวเองเฉยๆแล้วก็ส่วนที่2ครับเมื่อปล่อยตอร์ปิโดนะครับจะมีโอกาส 80% ที่จะฟื้นฟูตนเองหรือ heal ตนเองขึ้น 1.5% จาก Max HP แต่ถ้ามีเรือฝ่าย RN หรือ Sardigna Empire มาด้วยเนี่ยจะเพิ่มโอกาสติดของ skill นี้ขึ้นไปอีก 20% นะครับเป็น 100% ก็ติดแน่ๆถ้ามีเพื่อนชาติเดียวกันไปด้วยแล้วก็เมื่อทำการฟื้นฟูนะครับจะเพิ่มค่าหลบหลีกขึ้น 5% นาน 5 วินาทีด้วยก็ทั้ง heal ทั้งหลบดีด้วย เนาะก็ skill นี้ค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าจะช่วยเพิ่มอัตราการอยู่รอดของน้องได้เยอะมากนะครับถึงแม้จะ heal แค่ 1.5% แต่อย่าลืมว่าเมื่อปล่อยตอร์ปิโดนะครับถ้าใส่ตอร์ปิโดที่มันแบบ reload เร็วๆอย่างเงี้ยทั้งได้ทั้ง heal เร็วได้ทั้งหลบหลีกนะครับก็เรือลำนี้เลือดเยอะอยู่แล้วจมยากอยู่แล้วมี heal ด้วยนะครับหลบดีดีขึ้นอีกถ้าไม่เจออะไรที่มัน damage หนักจริงๆนะครับน้องก็จะจมยากโคตรเลยแหละครับ skill สุดท้ายครับผมอันนี้เป็นท่ายิงเต็มกำลังหรือ AOA นั่นเองนะครับ All Out Assault เนาะเมื่อยิงปืนหลักครบ 16 ครั้งโดนหารครึ่งจาก buff ก่อนหน้านี้ลงครึ่งหนึ่งก็จะเหลือทั้งหมด 8 ครั้งนะครับที่น้องจะต้องยิงปืนหลักให้ครบ 8 ครั้งก็จะยิงเต็มกำลังออกไปซึ่งเป็นกระต่ายสีขาวกับสีดำนี่แหละนะครับแต่ว่าเปลี่ยนกระสุนนะครับรูปแบบกระสุนเป็นลูก SAP หรือลูก SAP damage ลูกละ 32 ยิงทั้งหมด 23 นัดแรงขนาดไหนลองดูวิดีโอประกอบก็ได้นะครับแสงผล 180 แล้วก็ 60 นะครับแรงกับเกราะ light ที่สุดแล้วก็เกราะ medium รองลงมาเกราะ heavy ก็จะเบาลงไปอีกนะครับ60 ก็ในส่วนต่อมานะครับเป็นเรื่องของเกียร์แนะนำของเรือลำนี้นะครับ Attilio Regolo นะครับก็ดึงรูปมาเลยนะครับแล้วก็ขออัญเชิญ Amazon Pointer ออกมานะครับก็นี่นะเกียร์แนะนำของ Regolo นะครับช่องแรกเนี่ยปืนหลัก 130% อย่างที่บอกแซงผลสูงมากมี 2 แท่นนะครับ ติดได้เฉพาะปืนหลักเป็นปืน Destroy เนาะก็ปืนที่แนะนำนะครับ ถ้าเอาแบบดีที่สุดเลยสำหรับเรือลำนี้ test มาแล้วนะครับ แบบคร่าวๆนะฮะลูก SAP เมื่อเอาไปยิงเกราะ medium เนี่ยจะดีที่สุดดีกว่าปืนลุงนะครับ ก็ใส่ 135มิลลิเมตรที่แจกให้จากอีเวนต์นี้นะครับ มี 1 แท่นกันทุกคนอยู่แล้ว ใส่เกียร์ชิ้นนี้ให้ไปนะครับ แต่ถ้าใครแบบ 135 ไม่ทันใจยิงเกราะ medium อย่างเดียวไม่ได้ เอาอันนี้ไปด้วยนะครับ ปืน 100มิลลิเมตรแบบ100มิลลิเมตร Type 98 KAI หรือไคนะครับใน Gear Lab นะครับ ปืนลุงนั่นแหละ 100 ลุงเนาะ AOA เร็ว ปืนนี้ AOA เร็วมาก ยิงเร็วโหลด 0.7 วินะครับ ใช้งานทั่วไปดีที่สุดนะครับ ก็มีให้ตัวเลือก สองรูปแบบนะครับ ก็ถ้าอยากแบบใช้งานเกราะ medium แรงสุดไปอันซ้ายนะครับ 135 ถ้าอยากแบบใช้งานทั่วไปยิงแรงกว่าทุกเกราะไปอันขวานะครับ แต่ถ้าใครไม่มีงบก็ไปอันซ้าย รองลงมานะครับ เป็นทางเลือกเน้น damage จากปืนหลักนะครับ บางกรณีได้ใช้ตีบอส ซึ่งอย่างแรกครับผม 130 อันนี้ยิงเกราะ light จริงๆมันโดนโค่นไปแล้วนะ อันนี้ให้เป็นทางเลือกแล้วกันสำหรับคนที่ไม่มี cost หรือว่าไม่มีงบที่จะทำปืนลุงเนาะก็ใช้ปืนพวกนี้แทนก่อนได้เป็น 130 BL2 นะครับปืนทัชเคนนั่นแหละของ Dragon e m p i r y หรือว่าอีกอันหนึงก็จะเป็นของรัสเซีย SN Soviet Navy นั่นแหละนะครับปืนเดียวกันใช้ได้ทั้งคู่นะครับยิงเกราะ light แรงที่สุด ส่วนยิงเกราะ medium อันนี้ก็จะประหยัดขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง128มิลลิเมตร SKC นะครับซึ่งอันนี้อยู่ใน Gear Lab อยู่ในผังของ Destroyer Main Gun เยอรมันนะครับ Iron Butt เนาะอันนี้ก็จะยิงเกราะ medium รองลงมาจาก 135มิลลิเมตรนะครับอันนี้ทางเลือกนะครับแล้วก็ยิงเกราะ Heavy นะครับจริงๆแชมป์ตอนนี้ปืนยิงเกราะ Heavy ของ Destroyer ตอนนี้กลายเป็นปืนลุงไปแล้ว แต่ว่าอันนี้ให้เป็นทางเลือกนะครับ 138.6มิลลิเมตรครับผมยิงเกราะ Heavy ดีอยู่นะครับยังเป็นปืนทางเลือกได้อยู่ แต่ถ้าแบบเอ้ยยิงเกราะอะไรไม่สนใจนะครับอยากยิง AOA บ่อยๆ เพราะ AOA เห็นแล้วแบบว้าวมากแรงมาก ก็ทางเลือกสำหรับผู้การที่ใจรักใน AOA หรือ All Out Assault หรือถ้ายิงเต็มกำลังของน้องนะครับที่จะปากระต่ายลูกแซบออกไปอ่ะดอกละประมาณ 200-300 อย่างแรกครับผมที่จะแนะนำคือปืนลม 0.7 วินาทีหรือ 0.5 นะครับ จริงๆ รูปนี้อัปเดตวันที่ 3 ตอนนี้เวลน้องยังไม่เต็ม ถ้าเวลเต็มก็ประมาณ 0.5 วินาที แล้วก็อย่างตัวเลือกต่อมาก็เป็น 114มิลลิเมตรนะครับ ปืนของอังกฤษวิจัยเฟส3ไหมวิจัยเฟส3อันนี้โหลดอยู่ที่ 0.83 วิที่เลเวล 110 นะครับ แล้วก็ปืนทางเลือกสุดท้ายนะครับสำหรับสาย AOA นะครับก็ปืน 100 มิลครับ ก่อนที่จะขึ้นเป็นปืนลุงก็เอาปืนนี้มาใช้แทนก่อนได้นะครับ เป็นลูก normal เนาะมันก็จะยิงเกราะ heavy ไม่เท่ากับปืนลุง ก็โหลดอยู่ที่ 0.79 วินาที ก็ให้เป็นทางเลือกแล้วกัน แต่ดีที่สุดคือ 2 ปืนนี้นะครับ ใส่แบบไหนก็ได้ดีทั้งนั้น แล้วก็ผู้เล่นใหม่ก็นี่ครับใส่ปืนแจก แต่ถ้าแบบไม่ใส่ปืนแจกเอาจะเอาปืนแจกมาให้ลำอื่นก็ใส่ 127 ไปก็ได้นะครับ มันหาง่ายแถมเอาไปอัปเกรดเป็น 137 เอาไปใส่ปืนรองได้อนาคตอีก 2 ครับผมตอร์ปิโดแซงผล 125% ก็อันนี้มีตัวเลือกให้ 2 รูปแบบก็คือตอร์ปิโดแบบ magnetic นะครับวิ่งหาศัตรูได้เองก็จะเป็น 2 แบบเนาะของใหม่นะครับที่มันโดนเรือดำน้ำได้ด้วยนะครับแล้วก็แบบเก่าแบบ4แท่นนะครับโหลดอยู่ที่ 20.97 base level 110 แล้วก็ ของใหม่ 21.41 วิอันนี้เป็นต่อแบบ magnetic นะครับโดยจะปล่อยไม่เหมือนกันนะอันนี้จะปล่อยเป็นแบบรูปพัดนะครับแล้วก็อันนี้จะปล่อยเป็นเส้นตรงแล้วก็ถ้าอยากจะเน้นปล่อยตอร์ปิโดแบบบ่อยๆนะเพื่อเอา heal จาก skill อย่างเดียวเนี่ยก็มีตัวเลือกให้ 3 แบบครับผมอันแรกครับตอร์ปิโดฟ้า 2 ลูกนะครับที่นิยมใช้ใน Anchorage ใช่ไหมก็เอามาใช้กับน้องได้เหมือนกันนะครับ reload อยู่ที่ 15.99 วิหรือ 16 วิ นะครับหรือถ้าแบบเอ้ยของฟ้ามันไม่ได้หรือเปล่าไปเอาขึ้นเป็นของม่วงก็ได้นะครับ 17.03 วิอันนี้ก็เป็นตอแบบเดียวกันแค่ว่ามันเป็นแท่น 2 กับแท่น 3 นะครับเป็นของฝรั่งเศสทั้งคู่ นะครับแล้วก็ถ้าใครแบบเอ้ยมันต้อง magnetic มันต้องเลี้ยวได้ก็เอาเป็นสีม่วงอันนี้เลยนะครับแบบ 3 ลูกนะครับ reload ก็จะช้ากว่าหน่อยนึง 18.29 วินาทีนะครับแต่ว่าได้เรื่อง magnetic นะครับเลี้ยวใส่ศัตรูเองได้นะครับแต่ถ้าใครเป็นสายคุมมือนะครับเน้นเลนคุมมือบางกรณีแบบเอ้ยเอาไปตีบอสเรือมันจี๊ดจ๊าดเหลือเกินเอาไปคุมมือน่าจะสนุกมีตัวเลือกให้ 2 รูปแบบก็คือ 533 5 ลูกที่เป็นของอังกฤษนะครับอันนี้ปล่อยแบบเส้นตรงเหมือนกับ magnetic อันนี้เลยแต่ว่าแรงกว่าเป็นเท่าตัวนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะแรงขึ้นอีกแต่ว่าปล่อยเป็นลูกพัดนะครับต่อลูกแรงมากลูกละ200 กว่าๆอันนี้ให้เป็นตัวเลือกสำหรับผู้เล่นใหม่ก็ถ้าอยากประหยัดใส่ 533 ธรรมดาไปหรือว่าใส่แบบ magnetic 4ลูกไปก็ได้นะครับหรือ 3 ลูกก็ได้ตอร์ปิโดเนาะส่วน anti-air gun ครับผม ก็ลำนี้แซงผล 135% ก็ต้องเลือก AA ดีนิดนึงให้มันแซงผลแบบเยอะๆอะไรอย่างนี้ถึงค่า AA จะไม่เยอะนะครับแต่ว่าแซงผลมันสูงไงก็เน้น AA ที่มันดูดีดูดีหน่อยละกัน อันแรกครับผมเน้น stat เสริมต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นค่า Firepower ก็130 134มิลลิเมตรใช่ไหมแล้วก็ถ้าจะเอาค่าฮิตก็มี 2 แบบ H m e g i a บวก 5 หน่วย แล้วก็ stack บวก 10 หน่วย ก็เลือกเอาละกันว่าอยากได้อะไร ส่วนถ้าใครแบบไม่อยากได้ stat เสริมอยากได้ AA อยากเอาไปยิงเครื่องบินจริงๆนะครับก็มีตัวเลือกดังนี้เลยครับ อันดับ 1 ปืน AA ลุง อันดับ 1.5 Sextuple นะครับ อันดับ 2 ก็เป็น 120 เอ้ยไม่ใช่90มิลลิเมตรนะครับ อันดับ 2.5 ก็จะเป็นโบฟอร์สครับใส่โบฟอร์สไป คิดอะไรไม่ออกใส่โบฟอร์สนะครับ 2.5 เหมือนกันก็ 1-3 ก็ได้นะครับ แล้วก็ 2.5 เหมือนกันก็อีกปืนหนึ่งก็ 105 นะครับ แล้วแต่ชอบเลยเรื่อง anti-air สำหรับผู้เล่นใหม่ ถ้ายังไม่มี AA ทองพวกนี้นะครับ ก็ใส่ AA ที่มัน ข้างล่างนี้ก็ได้เป็นตัวเลือกนะครับ damage กำลังดีนะครับ reload ใช้ได้หาได้ง่ายแถมอัปเกรดได้ ก็ 40มิลลิเมตรอันนี้ reload เร็ว แล้วก็ 127มิลลิเมตรตัวนี้ระยะไกล แล้วก็อันนี้โอริคอนแบบประหยัดแบบไม่เน้น AA ใส่แบบใส่ไปนะครับ แล้วก็ค่อยไปเปลี่ยนอนาคตอีกทีก็ใส่อันนี้ไปก่อนก็ได้นะครับส่วน Auxiliary ครับอันนี้อย่างที่บอกครับลำนี้ค่าหลบไม่ได้เทพอะไรเหมือน Destroyer ลำอื่นนะครับผมก็อยากจะให้ติดเครื่องซักผ้าไว้นะครับเพิ่มหลบไปอีก40หน่วยมันจะได้หลบดีมากๆนะครับเทียบกับเรือญี่ปุ่นได้เลยนะครับหลบก็จะกลายเป็น240 250หน่วยนะครับก็แนะนำให้ติดเครื่องซักผ้าไปด้วย1อันนะครับที่มันจะเพิ่ม HP ด้วยแล้วก็ค่าหลบอีก40หน่วยนะครับคู่กับอะไรก็ได้ครับผมช่องที่3เนี่ยอะไรก็ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโกเบิร์นถ้าไปเล่นกับCV CVL นะครับก็จะมีบาลาช่วยแถมโกเบิร์นบวก HP 550 หน่วยนะครับแต่ว่าโกเบิร์นหาไม่ได้แล้วนะครับต้องรอกิจกรรมกริดแมนบนกลับมาแต่ถ้าใครไม่มีโกเบิร์นก็ใส่ถังซ่อมไปก็ได้ครับได้ HP 500 หน่วยนะครับก็ได้ heal ด้วยทุกๆ15 วินาที heal 1ทีนะครับก็ควบกับ ตอร์ปิโดเนาะที่ปล่อยแล้ว heal เหมือนกันนะครับก็ได้ heal เสริมมาตรงนี้แต่ถ้าใครไม่ชอบเลือดก็ไปเพิ่ม damage เสริมเติมแต่งอย่างอื่นได้ไม่ว่าจะเป็นอยากให้ปืน reload เร็วขึ้นก็ใส่ auto load ไปอีกอันนึงอยากเอาไปแทงตอในเบอร์14ก็ ใส่เป็น anti ตอนะครับบวกเลือดลด damage ตอร์ปิโดที่ได้รับลงแล้วก็บวก fire power ครับอันนี้ฟูโมใส่ไม่แน่ใจว่าใส่ได้หรือเปล่านะครับแล้วก็ตอร์ปิโดลุงครับผมถ้าอยากให้ตอแรงขึ้นก็ใส่ตอลุงไปหรือตอทองหรือตอม่วงก็ได้นะครับแต่ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่นะครับไม่มีเครื่องซักผ้าน้อยเหลือเกินแย่งกันใช้นะครับก็ใส่ถังซ่อม1อันคู่กับ สองอย่างนี้นะครับ anti ตอหรือว่าถังดับเพลิงนะครับก็เพิ่มอัตราการอยู่รอดนะครับลด damage จากตอลด damage จากไฟไหม้นะครับเลือกเอาลดตอลดไฟไหม้นะครับส่วน augment ครับผม ก็ลำนี้แนะนำเป็นข้างบนดีกว่าแนะนำเป็น Dual Source ดีกว่านะครับบวกเป็น Fire Power เพราะลำนี้เด่นเรื่องปืนไงไม่ได้เด่นเรื่องต่อนะครับถ้าเด่นเรื่องต่อจะแนะนำเป็น Hammer แต่ว่าลำนี้เน้นปืนนะครับก็จะบวก EVA ไปอีก15หน่วยนะครับหลบค่าหลบอีก10บวกค่าหลบอีก15หน่วยค่า Fire Power อีก25หน่วยนะครับแล้วก็แถมลบกระสุนและสร้างความเสียหายเป็นฟันรอบตัวนะครับก็คือปาดเป็นวงกลมก็อย่าลืมใส่ตอร์ปิโดและปืนหลักให้เหมาะกับการใช้งานของท่านด้วยนะครับก็ตามนี้เลยสำหรับเขียนแนะนำของลำนี้นะครับเอาล่ะเป็นยังไงกันบ้างครับผมก็นั่งฟัง skill status ของเรือลำนี้ไปแล้วของน้องไปแล้วนะครับทีนี้ผมก็จะมาให้คะแนนในด้านต่างๆของเรือลำนี้ละกันนะครับโดยคะแนนตรงนี้เนี่ยจะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมล้วนๆเลยนะครับก็ขอให้เข้าใจไว้ณที่นี้ด้วยนะครับหวังว่าคงจะไม่ว่ากันเนาะแล้วก็ท่านผู้การท่านอื่นจะให้คะแนนเท่าไหร่นะครับในส่วนไหนบ้างก็อย่าลืมบอกผมและท่านผู้การท่านอื่นให้รู้ผ่านช่องคอมเมนต์ด้วยละกันนะครับเอาล่ะคะแนนของ Attilio Regolo นะครับผมในความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ คะแนนอย่างแรกครับผมคะแนนการใช้งานแบบเดี่ยวครับให้ไปที่7เต็ม10คะแนนนะครับเพราะว่าเรือลำนี้นะครับไม่จำเป็นต้องมีเรือลำอื่นไปด้วยหรือเรือฝ่าย RN ไปด้วยก็ยังเก่งยังยิงแรงยังรูดศัตรูได้แบบชิวๆถึงแม้จะ ฮิว 80% มันก็ยังแบบโหดอยู่ดีครับ เพราะว่าลำนี้แรงดิบไม่แรง skill เลย แล้วก็2ครับผมคะแนนการใช้งานแบบเป็นทีมนะครับเป็นทีม RN หรือว่าเป็นทีมแบบ 6 ลำ ให้ไปที่ 7.5 คะแนนเต็ม 10 นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเล่นเป็นทีมอิตาลีเนี่ยนะครับลำนี้จะพึ่ง buff จากลำอื่นอย่างเวเนโตใช่ไหมสูงมากๆครับ แต่น้องเนี่ยไม่มี skill buff กลับให้เพื่อน ผมเลยให้เพิ่มแค่ 0.5 นะครับ ก็ได้ damage ขึ้นมาได้อย่างอื่นมานะครับ แต่ว่าไม่ได้ buff กลับไปนั่นเอง ส่วนที่ 4 ครับผมคะแนนการใช้งานแบบตีบอสแบบบอส Ovation Siren อย่างเงี้ยบอสด่านบอสหรือว่าจะเป็นบอส Challenge Mode นะครับ อันนี้ให้ 5 เต็ม 10 ครับ เพราะว่าเรือลำนี้ความสามารถเนี่ยเด่นไปทางการเอาตัวรอดนะครับ แล้วก็ barrage ที่วงกว้าง ปืนที่ยิงได้ถี่ๆนะครับ สามารถเคลียร์ม็อบได้ดีกว่าตีบอสนั่นเองนะครับ ตีได้นะ แต่ว่าเคลียร์ม็อบดีกว่า คะแนนการใช้งานแบบเคลียร์ม็อบครับผม แล้วก็ Ovation Siren ในทีมเนี่ย อันนี้ผมให้ 9 เต็ม 10 ก็ตีบอสไม่เก่ง แต่เก่งเรื่องม็อบมาเก่งมากนะครับ แน่นอนครับว่าปืนแรง ปืนเยอะนะครับ barrage กว้าง แรงเคลียร์ม็อบเนี่ยลำนี้โกงมากๆนะครับลองไปใช้ดูนะครับ ส่วนที่หายไป 1 คะแนน อันนี้หักในเรื่องของ skill heal ของเรือนะครับ ที่ต้องการเรือฝ่าย RN ไปด้วยเท่านั้นเอง <laughs> หักไปคะแนนหนึ่งนะครับที่ต้องการแบบเพื่อนไปด้วย RN ไปด้วยลำหนึ่งสุดท้ายครับผมคะแนนความสามารถโดยรวมเต็ม 10 คะแนนลำนี้ผมให้ไปที่ 8.5 นะครับ เพราะว่าลำนี้อาจจะกิงมีทุกอย่างนะ ที่ Destroyer ควรมี ปืนดี ปืนเยอะ แซงผลสูงต่อแรงใช้ได้นะครับ ถึงแซงผลไม่สูงแต่ว่าก็ยังมีความแรงอยู่ในตัวนะครับ อัตราการเอาตัวรอดที่สูงมากนะครับ เพิ่มหลบ เพิ่ม firepower heal ได้ ปืนเยอะอย่างเงี้ยกวาดม็อบดีนะครับทำลายศัตรูก่อนที่มันจะทำลายเราประมาณนั้นนะครับ แต่หักไปก็คือค่าหลบหลีกที่ base ให้มากลางๆนะครับกับค่า AA ที่แซงผลสูงแต่ status ให้มาไม่เยอะนะครับทำให้เราต้องไปเลือก AA ต้องไปเลือกเครื่องซักผ้าอีกรอบหนึ่งนะครับ มันจะเปลืองซ่อง Auxiliary อะไรหักคะแนนส่วนนี้ไปเนาะ น้องเก่งในเรื่องฟาร์มมากๆครับ สรุปสั้นๆ ถ้าอยากจะเล่น full team อิตาลีนะครับ ตีบอสลำนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกัน ถ้าเอาไปเล่นเป็นทีมอิตาลีจริงๆอ่ะเอาไปยืนฟัดบอสอย่างเงี้ยได้เหมือนกันนะครับ PVP ได้หมด สามารถเอาไปยืนตรงกลางก็ได้ หรือว่าเอาไปยืนเป็นแท้งเอาไปยืนข้างหลังได้หมดเลยนะครับลำนี้ไม่ fix ตำแหน่งด้วย แล้วก็ลองเอาน้องไปใช้แล้วปั้นดูสักเวล105ครับผม ถ้าไม่ถูกใจก็สามารถทิ้งน้องแล้วไปปั้นลำอื่นได้เลยนะครับ แต่แม่ น้องน่ารักขนาดนี้จะไม่ปั้นจริงๆเหรอครับผู้การ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับรีวิว Attilio Regolo นะครับคลิปนี้ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมชอบกันไหมเอ่ยสำหรับเรือลำนี้นะครับส่วนตัวก็นั่นแหละครับชอบมากๆนะครับทั้ง skill ต่างๆดีไซน์ตัวละครหรือว่า blah blah นะครับรูปแบบอย่างนี้นะครับเป็นเรืออีกลำนะครับที่ผู้การได้ไปแล้วเนี่ยแล้วปั้นมาใช้รับรองเลยครับถูกใจกันแน่นอนเอาไปใช้เดี่ยวก็เก่งเอาไปเป็นทีมก็เก่งขึ้นอีกนะครับสุดท้ายนะครับถ้าผู้การมีคำถามหรือความเห็นส่วนไหนเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรือลำนี้หรือเกม Azurlane นะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาตอบให้ก่อนจากกันไปนะครับคลิปนี้ก็ขอท่านผู้การทุกท่านนะครับคนละ1ไลค์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆออกมาให้รับชมกันอีกแล้วก็ถ้าชอบมากๆก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวใหม่ที่จะออกมาหลังจากนี้นะครับก็สัญญาว่าจะทำให้บ่อยขึ้นแล้วก็ต้องขอขอบคุณเหล่า member ทุกท่านด้านขวามือเลยนะครับที่เป็นผู้สนับสนุนใจดีของช่องทุกท่านเลยนะครับก็ที่คอยสนับสนุนช่องนี้เนาะท่านสามารถเข้าไปอ่านข้อมูลของเรือในอีเวนต์นี้ไม่ว่าจะเป็น Regolo หรือว่าโกริเซียหรือว่าแอนเดรียดอเรียที่ลิงก์ใต้ description นะครับเป็นเว็บที่ผมทำร่วมกับตาฟ็อกไซแล้วก็ทีมงานท่านอื่นๆด้วยนอกจากข้อมูลเรือเราก็ยังมีข้อมูลของเรือเก่าๆเรือ PR อย่างนี้เรือ PR 6 ใกล้มาแล้วอย่างนี้ก็เข้าไปอ่านได้นะครับว่าเรือ PR ทำอะไรได้บ้างนะครับที่ลิงก์ใต้ description เลยตอนนี้ก็ยังมีไม่ครบทุกลำนะครับแต่ว่าสัญญาว่าครบทุกลำแน่นอนนะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเว็บนี้ใช้ฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทำมาเพื่อทุกท่านเลยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพร้อมกับน้อง Regolo นะครับเจอกันคลิปหน้าไลน์หน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันครับ